เราชอบรอจนถึงเส้นชัยถึงจะเฉลิมฉลอง รอจนสำเร็จถึงจะดีใจ รอจนได้ตำแหน่งที่ต้องการ จบการศึกษาหรือถึงเป้าหมายใหญ่ แต่ปัญหาคือ ระหว่างทางนั้นยาวมาก และถ้าเราไม่เฉลิมฉลองระหว่างทาง เราจะหมดไฟก่อนถึง ลองนึกภาพคุณกำลังปีนเขา ยอดเขาอยู่ไกลมาก ถ้าคุณมองแต่ยอดเขา คุณจะท้อ เพราะมันดูไกลเกินไป แต่ถ้าคุณหยุดทุกๆร้อยเมตร ชื่นชมวิว เฉลิมฉลองที่ปีนมาได้ แล้วปีนต่อ คุณจะมีพลังที่จะไปต่อ เพราะคุณรู้สึกว่ากำลังก้าวหน้าอยู่ การเฉลิมฉลองไม่ได้หมายความว่าต้องจัดงานใหญ่ มันอาจจะแค่หยุดชั่วขณะ แล้วบอกตัวเองว่าเก่งมาก วันนี้ทำได้ดีนะ มาไกลแล้วทำต่อไป หรืออาจจะทานอาหารที่ชอบ ดูหนัง พักผ่อน อะไรก็ได้ที่เป็นการตอบแทนตัวเองสำหรับความพยายาม คนที่มี Growth Mindset เฉลิมฉลองความก้าวหน้า ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ พวกเขาเฉลิมฉลองทุกก้าว ทุกความพยายาม ทุกบทเรียนที่เรียนรู้ พวกเขารู้ว่าการเฉลิมฉลองเล็กๆ ระหว่างทาง คือเชื้อเพลิงที่ทำให้พวกเขามีกำลังใจเดินต่อ ลองทำสิ กำหนดเป้าหมายเล็กๆ ระหว่างทาง ถ้าเป้าหมายใหญ่คือวิ่งมาราธอน ตั้งเป้าหมายเล็กว่าวิ่งได้ ห้า กิโล พอถึงแล้วเฉลิมฉลอง แล้วตั้งเป้าหมายใหม่ สิบ กิโล วนไปเรื่อยๆ ทุกเป้าหมายเล็กที่ผ่าน เป็นโอกาสเฉลิมฉลอง เป็นการบอกตัวเองว่าเราก้าวหน้าอยู่ เราทำได้ เราจะไปถึง นี่คือวิธีที่จะทำให้เราไปได้ไกล